เออบ่แล้วเออ
สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือนะคะ วันนี้นะคะเออแม่ควานนะคะ แล้วก็ควานไม้ควานดุยนะคะ เอาอ้วนมาผูกไว้ตรง อืม ข้อเก่านะคะ ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเจ้าของช้างนะคะ จะทำการพาช้างมาขาย ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ ขายให้ ให้หลวงตานะคะ ที่วัดป่าอาเจียงเนาะ ขายบุญเหลือกับแม่นะคะ อันนี้เราก็มาผูกรอก่อนค่ะ
ลอระบ่อ้วน
เดี๋ยว รอเจ้าของช้างก่อนนะคะเจ้าของมาแล้วก็
ลอระบ่ อาใส่หัว
จะเดินไปด้วยกันค่ะ
ต้องรอเลยอ่ะเมื่อกี้
ที่กุฏินะคะ หลวงตานะคะ หลวงตาหารนะคะ
ลุกบึกใบ
อันแน่ฮะเนี่ย ตัวมันคันมัวเสือสินแต่บัก
นี่อันนี้ให้เขากินหญ้าก่อนค่ะ
แต่บักคับเอิ้งไงนี่
เออดูอ้วน
เฮ้ยรถใหม่
เออดูอ้วน
มัวเสือสิน
เออ ไอ้พูดถึงบ้านนะเลยบู
มวยนะ
เออ
เอออาช่องพืชเลยอ่ะเอาไงเราตะพืชเด่นดิ
นายแอบใจแล้วนะ
คัน
ไม่เลยครับ
แม่นบ่
ค่ะ นี่เรามาถึงหน้ากุฏิแล้วนะคะ ของหลวงตาแล้วนะคะ มาทำการ
นั่นแกงหัวเอากินไปเนี่ย
ขายบุญเหลือกับคุณแม่วงเดือนนะคะขายบุญเหลือนะคะ
แตงยังแตงข้างบ่
แกงอย่างนี้ครับ
โอ้ยว่าจะไหนอยากให้กินดอกแตง
ตำแขนนี่นะ
ท้องท้อง
กี่เที่ยวด้วย
ย้อนเสียงค่ะ ต้องใช้มือบังเดช <laughs> นี่เป็นเจ้าของช้างนะคะ
ยัง
หลวงตา
นี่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 ลงเยอะเลยมาเอาเอาไป
เพื่อแม่มันมา
เออเออ
มาเพิ่นเอาบ่มาห้องใส่กันแหละ
คือบุญเหลือบ่
ครับคุณเหลือ
ขายช้างในที่นี้ก็คือแก้เคล็ดนะคะ
มาถึงมือใดตา ตาพุ่นแล้ว
ที่เออไม่สบายบ่อยๆนะคะ
ฮะ เนี่ยของไรเว้ยเนาะเป็นสร้างขึ้นแล้ว
ก็มาฝากเนื้อฝากตัวไว้ที่วัดนะคะ
เออมองนี้วัดป้าวัดหยังมันซุ่มเย็นกันเลย
จะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะเหมือนเจ้าของช้างพูดนะคะ
อยากให้มาอยู่เป็นสร้างของพระเลย
คันดื้อนี่เขาจะตี นี่เขาจะฆ่า นี่นี่
รดน้ำมนต์ค่ะ
เอาคุณมาอยู่น้ำเพิ่นแล้วครับ เย็นใหญ่เออเออ
เจ้าของช้างนะคะ
คนก็คือกันคนเลี้ยงสร้างก็คือกันกับสร้าง
เออเดี๋ยวสร้างได้วันคือกัน ไป แม่น้องแม่ลูกเชียงไม้ลูก
เออเกี่ยวไหมเออ เอาขี่ขี่เส้นหนาคุกกู้วายอีกแล้วเนี่ยไม่เลย
เราตัดมาก้อนแล้ว อ่าไป
แม่มัน
อันนี้ลูกไว้ตัวนี้
เอ๊ะ
นี่ลูกไว้ตัวนั้น
ไม่ใช่ไทย
ใช่
เออ
โอ้ใช่ลูกชายหลายเนาะ
ไม่ไม่สัตว์
อันนี้ผู้ใดเมียมัน
เนี่ย
เมียคนบ้านใดนี่
บ้านนี้นะพวกพิษนี่
ป๊อปปี้มานี่
โอ้พี่นี่
ป๊อปปี้มามาให้
มาถูกไหม
เร็วเร็วนี่ให้หลวงให้หลวงตาเออ
โซมานี่ก่อนเร็ว
นี่ซื้อซื้อยังตัวนี้
ใช่
นี่
อันนี้ไม่ ลูกลาเพิ่น
ทำไมดิ อ่าไป
อ่า
นั่นแหละลูกนั่นแหละแจ้งอยู่ในรถนั่นเด้อในเงื่อนทั้งนั้น
อ่ะเอาเจ็บ
ไปกินไปกินเราไปให้ซ่ากับไปให้
แม่
กินได้สร้างกันกินได้ แม่มันแต่ยังแต่ว่าลูกลูกลูกมันท้องนั่นดีนะ
ตัวนู้นมีนะมีเป็นยัง
มัมมัมเอเอเอ็มไอจี
ฮะ อืม มาเป้มาเอ๊ะ เน่เน่เน่
ไอ้กว่าไปกินมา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 
ต้องเอาถุงแตงกวามาเซ่าถุงแตงกวา
มาเบ้มา มามามา มา
เออเอามาเอามา เอามาทีละอันก่อน เออเอา
มาเป้มามามา
เป๊ ตี ไป
มา
ไป ดีเลย อ่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ขวานด้วยนะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ